2 1
พวกเราเฮ้ยไม่พูดพร้อมกันวะ
ไม่เป็นไรเอา3 4แล้วก็พูดพวกเราสไลด์หนอนนะ
3 4พวกเรา
สไลด์หนอน
มั่วมากอะ
พี่อาร์ตทำผิดนะครับ
เราไม่เน้นเสียงครับ
เราไม่เน้นหน้าตาเราไม่เน้นเสียงเราไม่เน้นหน้าตาครับ
เราไม่เน้นคีย์ครับ
เราไม่เน้นคีย์ครับ เราไม่เน้นให้คนฟังครับ
ครับไม่เน้นให้คนฟังนะครับ
เราเป็นประเภทโฟคีมาเอง
แต่ว่า ต้องรอหน่อยครับสำหรับแฟนเพลง แล้วแฟนคลับของ แฟนหนอนทุกท่าน
ครับพวกเรามีทุกอย่างครับ
ยกเว้น
อนาคต Today I don't feel like doing anything.
สไลด์หนอนโปรเจกต์
กูรู้ ชื่อผิดนะ
สวัสดีครับผมวันนี้พวกเราสไลด์หนอนโปรเจกต์นะครับผม เราอยากจะมอบเพลงหวานๆซึ้งๆเพลงหนึ่งให้กับทุกๆคนที่กำลังมีความรัก อยากจะขอบคุณความรัก ในวันนี้ให้กับคนที่ดูแลรักนี้ให้ดีๆที่สุดครับ และขอมอบความรักวันนี้ ให้กับแฟนเพลงทุกๆคน ขอบคุณครับผม ของฉัน พี่ฝ้ายครับ เธอ
รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก ที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ
เซอร์แคปเซอร์แคป
จะลอยฟ้าฟ้า ท่ามกลางดวงดาว
จะไม่มีความเหงา เข้ามากันกลายเพลงนี้คือเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป สวัสดีครับวันนี้พวกเราสไลด์หนอนโปรเจกต์จะมาร้องเพลงเพื่อชีวิตนะครับ เพลงอะไรครับ
ทะเลใจครับ
ไม่ใช่
ทะเลสีใจครับ
ไม่ใช่
ทะเลสีดำ ไอ้เหี้ยมันชื่อเพลงเหี้ยวะทะเลใจครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยถูกแล้ว
โอเคครับร้องได้เลย
แดกมา
คืนนั้นคืนนั้น จะเพลอ คืนวัน ไกลไกลลิบโล
นางหาคาราวาน
นกน้อยเร็วรองลอยยังไงวะโอมโอ พอ ตรงกลาง
พิตติ้งชีโร่
ใจ
อันนั้นไมเคิลแจ็คสัน
อ๋อถูก
ถูกแล้ว ทุกชีวิตทุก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 หาแต่จุดหมายใจในหลังกายกลับไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอสักที
ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพำเพลอ ทางหัวใจให้เจอก็เป็นสุขว่า
ใจตัวเองไม่เจอ
ว่า
ใจตัวเองไม่เจอ
ทะเลทะเล พออับโชคตกลงกลางทะเลสีดำ
มาดังแอะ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 
ไอ้ไม่
เยี่ยว
ได้นะเป็นความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน
นี่เป็นเวลา
17:30 นนะครับเป็นเวลา
4:30เลย
เฮ้ย
เลิกแล้วเลิกงาน
เลิกงานแล้ว ตอนนี้เลิกงานแล้วนะครับพี่จัมโบ้
จะบอกพี่จะโบ้ไหมวะ
สวัสดีครับพวกเราสไลด์หนอนโปรเจกต์นะครับผม หลังจากที่พวกเราเหน็ดเหนื่อยกับทั้งการทำงานทั้ง ชีวิตนะครับ พวกเราก็ต้องมีแรงใจ เพื่อจะสู้กับหนทางที่จะเดินไปอีกข้างหน้านะครับ อยากมอบแสงตะวันเล็กๆนี้ให้กับทุกๆคน แสงตะวันเพิ่งจะโผล่บนขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราเองมากมาย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับผมอาร์ตนะฮะในรายการสไลด์หนอนทีวีนะครับผมสำหรับรายการสำหรับคนหนอนๆอย่างพวกเรานะฮะแล้ววันนี้ก็เป็นเทปแรกของเรานะครับ เราจะเสนอตอนที่เป็นตอนเพื่อสังคมนะครับผมนั่นคือหนอนช่วยชาติครับผม แล้ววันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ พี่ทั้งสองคนนะครับผมหนอนเอกแล้วก็หนอนพี่ฟางนะครับผมซึ่งทั้งสองคนนั้นได้ ทำอะไรให้สังคมเราไปดูเลยครับผมนั่นนี่ฮะ
ติดปุ๊บติดกาวจบ
ตอนนี้นะครับ หนอนเอกและก็หนอนพี่ฟางได้ปรึกษาหารือกันนะครับผม
มันก็จะเป็น
ในการทำอุปกรณ์ในการช่วยเด็กโรงเรียนออทิสติกนะครับผมในวันที่ 16 17 นี้นะฮะ ตอนนี้เขาก็ปรึกษากันอยู่ว่าจะทำอะไรต่อไป
ก็ประมาณนี้ ไม่คิดเลยนะ
ซึ่งหนอนเอกนะครับได้เคยทำมาก่อนแล้วตั้งแต่อยู่สมัยมหาวิทยาลัยนะครับในสิ่งนี้
โอ้
ครับ
พี่จัมโบ้หายไวๆนะคะ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะทำก๋วยจั๊บยวนให้กิน อ่ะพี่ฟัง
ก็ ขอให้พี่จัมโบ้นะครับ หายไวๆครับพี่ แผลหายไวๆจะได้กลับมาเป็นหลักให้น้องๆครับ
ครับ
เชิญ ต่อครับ
แคดดี้
ค่ะก็ขอให้พี่จัมโบ้หายไวๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยน้องๆก็เป็นห่วงทุกคนค่ะ
ครับ ส่วนผมก็ขอให้พี่จัมโบ้หายไวนะครับเขาก็ขอให้หายไวทุกคนเลยครับพี่ผมก็จะรอพี่จัมโบ้กลับมาเลี้ยงพวกเราเหมือนเดิมนะครับพี่ผมรอพิซซ่าอยู่ครับ
รอกินพิซซ่าอยู่นะคะพี่ เย่
พี่ไม่อยู่ไม่มีขนมกินเลย
ครับต่อไปใครครับ
ไปฝ้ายไปฝ้าย
ค่ะพี่จัมโบ้หายไวๆนะคะ กลับมาเลี้ยงขนมให้หนูด้วยนะคะ
กินเรื่องเยอะเลยอ่ะโอเค
กิน
พี่เจียมพี่เจียม
พี่เดียวค่ะ
กำลังใจให้ครับหายไวๆนะครับ
อ่ะ
น้องเล็กค่ะ
สรุปหายไปกันหมดเลย
หายไปไหน
โค้ชทีมเอี้ยด้วยเอี้ย
จัมโบ้ทีม
เอี้ย
จัมโบ้หายไวแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมครับพี่ครับแค่นี้ฮะ
เอี้ย
รออยู่นะคะ
นี่คือเสียงเพลงที่มาจากใจ เธอจะอยู่ที่ไหนขอจงได้รับ